วันนี้เราก็ตื่นอาบน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเตรียมของไหว้กันนะครับ ตอนนี้เราก็ ไหว้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะก็ลืมถ่าย รูปลืมถ่ายคลิปไว้นะครับก็ ไม่เป็นไรก็อย่างน้อยถือว่า เราทำแล้ว ดีกับ ตัวเราแล้วสบายแล้วก็โอเคเดี๋ยวเราก็จะไปทำบุญที่วัดต่อนะครับ ก็ การไหว้ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ นี่พลาดมากเลยคือลืมถ่ายรูป ลืมถ่ายวิดีโอเก็บไว้นะครับเพราะว่า วุ่นวายกับการไหว้อยู่นะครับแล้วก็เตรียมของเพื่อที่จะไปวัด แล้วว่าจะไปทำบุญตอนเช้านะครับเดี๋ยวเราก็จะเป็น ไปถวายเพลแทน ก็ถือว่าไป ทำบุญหาปู่ย่าตายายนะครับ เพราะว่าแล้วก็มี เขาเรียกว่าอะไรอะ กงก็เป็น คนเป็นเจ๊กนะครับยายก็เป็นคนลาวก็ แล้วก็ทำบุญแบบไทยด้วยแล้วก็เราเสร็จพิธีไหว้อะไรแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปทำบุญให้ปู่ย่าตายายกันปะ ตอนนี้เราก็ ถึงวัดแล้วนะครับ ทำกับข้าวมา มีซั่วกับ ต้มจืดวุ้นเส้นนะครับ แล้วก็ส้ม มาถวายพระ แล้วก็น้ำเปล่า
ตามสบายนะเราสักครู่นะครับ มากุศลนะเดี๋ยวตั้งนะโมสามจบนะถวายพระพุทธรูปพระไตรจีวรแล้วก็ถวายสังฆทานร่วมกันจ้ะตั้งนะโมสามครั้งจ้ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิทังทานัง
อิทังทานัง
สีลวันตานัง
ศีลวันตานัง
ภิกขูนัง
ภิกขุนัง
นิยาเทมะ
นิยาเทมะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
อะยังสังโฆ
อายังสังโฆ
อิมังภันเตพุทธารูปัง
อิมังภันเต พุทธรูปัง
ติจีวรัง
ติจีวรัง
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
สปาริวารังภิกขุสังฆัสสะ
สัพปริวารัง ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมังภันเต
อิมังภันเต
พุทธารูปัง
พุทธรูปัง
อายัสสะเทมะ
อายสะเทมะ
ชีวันตานัง
ชีวันตานัง
เปตานันจา
เปตานันจะ
มาตาปิโต
มาตาปิโต
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย
องค์พระพุทธรูปผ้าไตรจีวร
องค์พระพุทธรูป ผ้าไตรจีวร
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
สังฆทาน
สังฆทาน
พร้อมสิ่งของอันเป็นบริวาร
พร้อมสิ่งของที่เป็นบริวารทั้งห้ลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี ถวายแด่พระภิกษุสงฆ์
ถวายแด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระสงฆ์จงรับเพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคล
ขอพระสงฆ์จงรับ เพื่อเกิดเป็นสิริมงคล
แก่ตัวข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
และก็ขอบูชาคุณ
และขอบูชาคุณ
ซึ่งบิดามารดา
ซึ่งบิดามารดา
ปู่ย่าตายายครูอาจารย์
ปู่ย่าตายาย ครูอาจารย์
และผู้มีพระคุณทั้งหลาย
ญาติผู้มีพระคุณทั้งหลาย
องค์ท้าวเวสสุวรรณเทวดารักษาดวงข้าพเจ้า
องค์ท้าวเวสสุวรรณ เทวดาที่รักษาตัวข้าพเจ้า
และเหล่าเทวาทั้งหลาย
และเหล่าเทวาทั้งหลาย
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวง
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวง
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
วิญญาณเร่ร่อนสัมภเวสีทั้งหลาย
วิญญาณเร่ร่อน สัมภเวสีทั้งหลาย
ขอจงได้รับอนุโมทนา
ขอจงได้รับอนุโมทนา
ในกุศลผลบุญเหล่านี
ในกุศลผลบุญเหล่านี้
้ ตามความประสงค์ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตามความ ประสงค์ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
โดยทั่วถึงกันด้วยเถิ
โดยทั่วถึงกันด้วยเทอญ
ด สาธุสาธุอ่ะยกมาลกมายกมาถวายเจ้านะครับ สาธุจ้ะ สา สาธุสาธุจ้า นะครับก็อย่าลืมนะน้องๆนะแต่เวลาท่านเราจะทำบุญให้ใครเนี่ยจะอุทิศบุญกุศลให้ใครเนี่ยเวลาเราหยาดน้ำกรวดน้ำก็นึกถึงชื่อท่านก็ได้เนาะหน้าตาของท่านก็ได้นะครับเอาอุทิศบุญกุศลให้กับผู้ที่มีพระคุณของเราที่ล่วงลับไปแล้วหรือเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยเนาะให้เรานึกถึงใบหน้าก็ได้นะครับนึกถึงชื่อท่านก็ได้นะก็แผ่พลานิสงส์ผลบุญที่เราทำแบ่งปันให้กับท่านทั้งหลายเหล่านั้นนะครับ วันนี้ก็โมทนาบุญกับทุกท่านด้วยวันนี้มาทำบุญก็ขอให้กุศลผลบุญทั้งหลายเหล่านี้จงส่งผลให้ทุกท่านทุกคนจงมีแต่ความสุขความร่มเย็นความสุขไพบูลย์ในครอบครัวร่มเริงในหน้าที่การงานมั่งคั่งมั่งมีทุกท่านทุกคนนะก็เดี๋ยวเราทำบุญแล้วน้องๆอยากจะไปสร้างเมรุสร้างเตาเผาผีก็ตามวัดก็ด้านหลังน้องในตรงนู้นกองบุญเท่านั้นนะครับแล้วก็อุทิศบุญกุศลให้กับผู้ที่เรารักที่เสียชีวิตไปแล้วก็ถือได้กุศลผลบุญแหละเพราะว่าการสร้างเมรุสร้างเตาเผาผีสร้างศาลาเนี่ย ในพุทธศาสนาเขาบอกว่าท่านใดที่ได้ร่วมสร้างร่วมบูรณะอะไรในส่วนของเตาเผาผีเตาเผาศพเนี่ยเขาบอกจะได้บุญกุศลแหละนะทำให้คนที่ทำบุญนั้นนะจะมีความร่มเย็นผาสุกมีกินดีอยู่ดีมีความสุขเจริญในหน้าที่การงานนะครับโรคภัยไข้เจ็บที่มีก็จะทุเลาเบาบางนะครับการเดินทางไปไหนก็เราจะเดินทางโดยสวัสดิภาพปลอดภัยเพราะทุกดวงวิญญาณทั้งหลายเหล่านี้จะคงปกปักรักษาเราให้เราเดินทางโดยสวัสดิภาพปลอดภัยในการเดินทางใช้รถใช้ถนนนะครับหรือเขาบอกว่าให้เราทำให้เรานั้นมีโชคด้วยนะมีทั้งโชคมีทั้งลาภเลยเขาว่าอย่างนั้นนะครับนี่เรื่องของอานิสงส์การสร้างเมรุนะครับ ต่อไปคุณโยมตั้งใจทาอธิษฐานจิตคุณกรวดน้ำแล้วก็อุทิศบุญกุศลให้กับผู้ที่เรารักที่ล่วงลับไปแล้วนะครับตลอดถึงเจ้ากรรมนายเวรของตัวเรา ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติ สาคลังเอวเมวะโตตินัง เปตานังอุปกปติทิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะถามณิโช ติระโสยะถา สัพพิติโยวิวัจันตุสัพพโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี ทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสิริสานิจัง พุทธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพลังอรหังนะ พุทธังโหติทิตังทิตังทิทิทิโกวิทิทินาทีทิทินังเตโกวิโตตังพุทธวิทิพุทธามาอุณโมพุทธายะ โชคดีมีความสุขทุกท่านเลย นะเอาน้ำไปเทไปอยากที่จะมาตรงนี้แล้ว นะแล้วยืนไปสร้างเมรุไปสร้างเตาเผาผีเด้อนะแล้วก็อุทิศบุญกุศลให้กับ
ตอนนี้เราก็ถวายสังฆทานเสร็จแล้วนะครับ เราก็มานั่งอยู่ ริมน้ำนะครับ หน้า พ่อ พระพุทธสิรินาถภูวดลนะครับ ที่เดิม วัดปทุมบูชานะคะก็ ชอบมานั่งที่นี่นะเย็นดีแล้วตั้งแต่ที่มีโอกาสได้มาเจอก็ จะมา วัดนี้ตลอดนะครับ เพราะว่า มีริมน้ำให้นั่งเนาะแล้วก็หน้าหนาวด้วยลมพัดตลอด บรรยากาศดีนะครับ เราก็มาอุดหนุนทางวัดนะครับ เราได้อิ่มท้องแล้วก็คนที่ เขาทำบุญมาเขาก็ได้บุญนะครับ เพราะว่าเราก็มากินเนาะ ให้ความตั้งใจเขาจะได้สำเร็จ ครับปกติเวลาไปอย่างเงี้ยเราก็จะเกรงใจนะครับไม่ค่อยกินที่วัดนะแต่เราคิดว่าคนมาทำบุญอ่ะเขาก็อยากให้คนมากินเยอะๆเราก็เลยเปลี่ยนความคิดใหม่ว่า เราต้องกิน พอเดี๋ยวเรา ทำบุญเสร็จก็จะหามุมถ่ายรูปนะครับมุมเดิมๆส่วนใหญ่ก็จะมานั่ง หน้าหลวงพ่อใหญ่เนี่ยนะครับแล้วก็ วันนี้เป็นวันพระสุดท้าย ของเดือนนะครับวันพระใหญ่ แล้วก็วันไหว้ด้วยก็ดี ดีนะครับได้ทำบุญหาบรรพบุรุษด้วย ปกติก็จะต้อง ไหว้หาบรรพบุรุษนะครับแต่ว่าปีนี้เราเปลี่ยนมาเป็น ทำบุญตักบาตรให้แทนนะครับ <coughs> ก็ ดีใจชื่นใจในระดับหนึ่ง ก็ได้ทำบุญให้ท่าน แล้วก็เพราะปกติอ่ะคือเราสวดมนต์ นั่งสมาธิ แผ่ส่วนบุญให้ท่านทุกวันอยู่แล้ว ก็อันนี้เราก็คิดซะว่าเรามาทำทานนะครับก็อยากทำให้มันครบเนาะทานศีลภาวนา ในแต่ละวัน วันนี้เสียดายอยู่อย่างหนึ่งคือแบบว่าขี่รถออกมาแล้วเห็นแบบป้าแก่ๆคนนึงเขามานั่ง ไม่แน่ใจว่านั่งกินกล้วยหรือนั่งกินอะไรนะครับ อยู่ ปากทางเข้าหอ แล้วก็เลยแบบเราเสียดายจังเลยที่เราไม่ได้แบบมีของติดรถมาถ้าไม่งั้นก็คือจะให้เขานะครับ <coughs> ก็นี่แหละ คือเป็นความตั้งใจอย่างหนึ่งคือ มีความสุขนะเวลาที่เห็นคนอื่นที่เขาได้กิน อิ่มกินอย่างมีความสุขอะอยากมีเงินเยอะๆตัวเองไม่ลำบากแล้วก็ ช่วยเหลือคนอื่นได้เจอคนที่เขาไม่มีจะกินที่เขายากจนอ่ะถ้าช่วยเขาได้ ก็อยากช่วยเพราะผมก็เป็นคนที่จนคนหนึ่งเลย อยากที่จะมี เพื่อที่จะแบบว่า ให้ความสุขตัวเองด้วยแล้วก็ช่วยเหลือคนอื่นด้วยมันอย่างน้อยอ่ะ ชาตินี้ไม่เสียชาติเกิดอ่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือที่อยาก ทำกับข้าวเป็นเลยคืออยากทำอร่อยอร่อยเพราะถ้าวันหนึ่งอ่ะถ้าเรา ทำเป็นใช่ไหม แล้วเราก็แบบ อยากไปทำโรงทานเงี้ยเราก็ไปหรือทำไว้แล้วเราไปให้คนที่เขาไม่มีกินอ่ะมันมีความสุขมันดีมากๆเลยนี่เสียงประทัดที่ศาลเจ้าวันนี้ก็เที่ยวศาลเจ้ากันหรือเปล่า ผมเป็นคนชอบเสียงประทัดนะวันนี้ได้ฟังทั้งวันมันมีความสุขมากเลยแต่ว่าที่หัวมันจุดไม่ได้นะคะเพราะว่า เดี๋ยวจะเป็นไปเตือนแทนนะครับ ก็เลยไม่ได้จุดนะครับเราก็จะไม่ได้จุดได้เผากระดาษนะเพราะว่าเราตั้งใจจะไปเที่ยวศาลเจ้าอยู่แล้วแล้วเดี๋ยว เราเข้าไปจุดไปเผาทีเดียวนะครับ ปีนี้เดี๋ยวเราก็ตั้งใจว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยไปนะครับเพราะปกติแล้วอ่ะจะไหว้ปกติก็คือจะไหว้เจ้าก่อนแล้วค่อยมาไหว้เจ้าที่ ตายายที่บ้าน แล้วก็ไหว้หาบรรพบุรุษ ไหว้รถเนี่ยครับแต่ว่าปีนี้เราก็รวบรัดตัดตอน แล้วก็ <laughs> ลืมถ่าย รูปตอนไหว้รถนะครับ เสียดายมากเลยไม่รู้ว่าเขาจะน้อยใจหรือเปล่าเพราะปกติคือจะมีทุกโมเมนต์อ่ะจะถ่ายเขาไว้ แต่ก็ ผมก็ทำเต็มที่แล้วมันมีความสุขกับการที่ได้ทำอ่ะเพราะ2 ปีที่ผ่านมาโหยากมากเลย ที่แบบว่าจะได้ไหว้รถหรือทำอะไรอย่างเงี้ย ก็หนักพอสมควร ก็ดีใจอ่ะ ปีนี้ก็ขอให้มี เงินเติมน้ำมันสักวีคละพันก็ยังดีอ่ะถ้ามันเหลือตั้งใจไว้ว่า วีคละพันเราก็ขับรถไปทำงานด้วย ถ้ามันเหลือเราก็ได้ไปทำบุญอ่ะไปทำบุญด้วยแล้วก็ไปเที่ยวด้วยให้ความสุขตัวเอง ก็ ถ้ามันเหลือกินเหลือใช้เราก็จะกลับมาแพลนได้ว่าในแต่ละเดือนเราจะใช้จ่ายอะไรยังไงมั่ง เนาะ ตอนนี้ก็รอแค่โอกาส ที่ดีทางการเงินเข้ามานี่ดีใจแล้วดีใจมากๆเลย จริงๆอะอยากไปเที่ยวศาลเจ้านะ หลายศาลเจ้าเลยอยากไปศาลเจ้านาจา จริงๆอยากปีนี้อยากไปเยาวราชมากอยากไปจริงๆแต่ว่า ผมไปไม่เป็นอะไม่มีโอกาสอยากไปเที่ยวมากเลย คือแบบมัน ก็ไม่มีใครพาไปอะถ้าไปเองก็กลัวไปหลงเนาะ เสียดาย ถ้ามีคนพาไปคงจะดี ปีนี้เขาจัดถึงวันที่เท่าไหร่นะ ถึงวันที่2วันที่6นี่แหละ แต่ว่าผมลาแค่ถึงวันที่31ก็อยากไป ก็ไม่รู้ว่าจะมีใครมาชวนไปไหม หรือจะมีคนมาพาไปไหม ก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะถ้าไปเองอ่ะจะงงมาก เพราะเราไม่เคยไปช่วงเทศกาลเนาะ เราต้องศึกษาดีๆ แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะไปศาลเจ้าที่กบินทร์บุรี เคยนอนฝันว่า เราไปที่นั่นแล้วก็อยากไปดูว่าที่นั่นมันมีอะไรนะครับ ก็จะได้ไปไหว้ขอพรด้วย เดี๋ยวเราอะไรเสร็จแล้วเราก็กลับไปกิน ข้าวที่หอนะครับ ที่เราตั้งใจว่าอยากลองซื้อ เกี๊ยวไปทำแต่ดูท่าแล้วเราน่าจะซื้อดีกว่า เพราะว่าจริงๆวันนี้ไม่ค่อยอยาก จ่ายอะไรนะครับ เพราะว่าเมื่อวานเป็นวันจ่ายไปแล้ว วันนี้ก็กินของที่มี หรือไม่ก็ซื้อเอานะครับ กินของอร่อยอร่อย ตอนนี้เราก็มีไข่เป็นกระบะเลย ไปกินไข่ก่อน เรียบร้อย โอ้ย ทำหกอีก สบายใจดี มาเงียบๆคนเดียว เมื่อก่อนเรากลัวว่าเราจะไปไหนมาไหนคนเดียวไม่ได้ แต่ปกติแล้วก็ไปมาตั้งแต่เป็นวัยรุ่นแล้วนะ เพราะมันมีความสุขดี ไม่ต้องรอใคร ไม่ต้องตามใจใคร ไม่ต้องเอาใจใคร สบายดี แต่ถ้ามันได้ คนที่ศีลเสมอกันหรือเขาสูงกว่ามันก็ดีนะครับ พาผมไปใช้ชีวิต อยากให้คนที่พาผมออกไปใช้ชีวิต ไปเรียนรู้ชีวิต ไปหาเงิน ไปสร้างอาชีพไปหลายอย่าง ตอนนี้ก็อยู่คนเดียวไปก่อนนะครับ หาวิธีหาเงิน
นิยาเทมา
มุมเดิม
สาธุโนปันเต อายังสังโฆ อิมานิ
จะเดินเล่น
วารานิ
สักพักหนึ่งนะครับแล้วก็
ภิกขุสังฆสา
กลับไปพักผ่อนนะครับ
โอโนชยามาสาธุโนปันเต
พรุ่งนี้เราค่อยไปเที่ยวกัน
ภิกขุสังโฆ อิมานิสังฆทานานิสัปปะริวารานิปฏิคันหาโต
นะครับ
อาหากันเจ เป็นประโยชน์นะบุญใหญ่ก็ขอคุณเป็นคนทั้งหลายเหล่านี้จงเป็นไปตามจริงนะเป็นเราว่ากันเนาะทุกคนก ครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองนะครับที่หนึ่งปรารถนาที่ใดก็ขอให้ได้ดังใจปรารถนาจากทุกท่านทุกคนเถิดสาธุ กรวดน้ำรับพรจาก ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติ สาคารังวุตาปจายโนจัตตารโอ ธรรมาวัฏันติอายุ วันโนสุขังพระลัง อิติปิโสอิติปิพุทธนามิมินาพุทธโสอิโสตังพุทธปิติพุทธมะหาอุนะโมพุทธายะ ก็ขอให้ครอบครัวมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะ เอาน้ำไปเทไปใส่ที่ต้นไม้ตรงนี้จากคุณโยมน้ำ สำหรับญาติโยมที่ทำบุญแล้วนะครับอยากจะได้รับได้แดงได้มงคลนะครับไว้ฝังดินไว้ในวัดบูชา
เย็นสบาย
ฝังในพระศาสนาไว้ในเป็นทองที่โยมเนี้ยไม่ได้ไปไหนแล้วโยมนะก็อยู่ในพุทธศาสนา
ครับเขาก็ยังไม่ได้เก็บ ของนะครับเพราะว่า
ฝังดินไว้กับวัดก็บูชาโดยการที่เราท่านทั้งหลายได้เสียสละปัจจัยนะครับน้อมถวายที่ปัจจัยเงินทองของเราที่หามาได้โดยยาก
เมื่อวันที่ 26งานเพิ่ง ประจำปีเพิ่งจบไปนะครับ ครับ
มันจะเป็นปัจจัยที่เป็นบุญเป็นกุศลกับคุณโยมนะครับนะเพราะฉะนั้นปัจจัยวันเราจะได้เงินได้ทองเข้ามาเนี่ยมันลำบากนะต้องใช้ทั้งหยาดเหงื่อแรง
เดี๋ยวเราก็จะไปตีฆ้องกันนะครับเพราะว่า เวลามาทำบุญที่วัดนี้เราก็ ชอบมาตีฆ้องนะครับ สังกระจาย
นะครับอาจารย์ที่เอาขวดน้ำให้โยมแม่โยมพ่อหน่อย
ด้วยนะครับ
นะครับขอบคุณคุณโยมกับครอบครัวด้วยนะที่ร่วมสร้างเองนะครับ สวัสดีจ้าขอโมทนาสาธุจ้า ถวายสังฆทานกันนะครับวันนี้วันพระ เป็นวันพระใหญ่ด้วยแล้วก็เป็นวันตรุษจีนด้วยจ้ะนะตามสบายจ้ะตั้งนะโมสามจบจ้ะคุณแม่เด้อ เดี๋ยวกล่าวคำถวายสังฆทานนะแม่เนาะ อิมานิ สังฆทานานิ สปาริวารานิ ภิกขุสังฆสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิสังฆทานานิสปาริวารานิ
ครับก็ เราเดินเล่นสักพักแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว เรากลับหอกันนะครับ กลับไปพักผ่อนกินข้าวนะครับ พอดีเมื่อกี้ไม่ได้พกโทรศัพท์ไปด้วยศาลเจ้าฝั่งนู้นเขาจุดประทัดนะครับ เราก็ไม่ได้ไปเพราะเราตั้งใจว่าจะไปพรุ่งนี้ ไหว้ขอพรทีเดียวนะครับผม โอเค ไปกลับบ้านกัน ตอนนี้เราก็ถึงหอแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปกินข้าว ไปกินผัดวุ้นเส้นที่เรา ไม่ใช่สิ ต้มแกงจืดวุ้นเส้นที่เราทำไว้นะครับ กินก่อน กินอะไรเสร็จแล้วนะครับก็ วันนี้ก็กลับมาห้องนะครับเดี๋ยวจะพักผ่อนก่อน เดี๋ยวตอนเย็นค่อยว่ากันครับผม โอเคสวัสดีตอนเย็น ตอนนี้เราก็ตื่นแล้ว ได้ไปหลายงีบอยู่ ก็ตื่นมาก็ ลองท้องก่อนเบาๆเอาไป กินน้ำมะพร้าวนะครับ แล้วค่อยกินข้าว เดี๋ยวรอพี่เขากลับมาก่อน มะพร้าวอ่อนมาก มะพร้าวอะไรมะพร้าวน้ำหอม อุ้ยมะพร้าวน้ำหอมบางค้าเลยนะพี่โซ ไงเขาเขียนไม่ได้แกะใบออก โอเคแล้วก็กินมะพร้าว อิ่มแล้วนะครับเดี๋ยวรอกินข้าวตอนเย็นให้พี่เขากลับมาก่อนนะครับ โอเค กินข้าวเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะนั่งเล่นสักพักหนึ่งแล้วค่อยไปอาบน้ำนะครับ เล่นโทรศัพท์มาหลายชั่วโมงนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปอาบน้ำนอน เพราะเดี๋ยวเรายังไม่ได้สวดมนต์เลยนะครับ แล้วก็ อาบน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ไปสวดมนต์นอนไว้เจอกันพรุ่งนี้ครับผม ฝันดีครับ